สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบให้ด้วย แล้วก็หลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสาร อัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ ในคลิปนี้เรามาเปิดการเกี่ยวกับน่าจะเมื่อคืนเนาะก็พี่หลิงก็มีเวลาว่างก็ไปฉลองปีใหม่กันกับเพื่อนๆ ก็จะมีช็อตอะไรต่างๆมากมาย เรียกได้ว่าใครยังไม่ได้ดูมาดูพร้อมกันแต่ใครดูแล้วดูอีกก็ได้ เพราะว่าน่ารักจริงๆอ่ะเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพี่หลิงค่ะ อ่ะมาดูพร้อมกันค่ะ
ปางโคนเล็บอุบาท อย่าดูเล็บ ปางโคนเล็บอุบาท อะไรอ่ะ
เติมแป้ง
เติมทำไม
อยากเติมเฉยๆให้หน้าฉ่ำวาวสวย
สุดๆ กินขนมเสร็จแล้วก็ต้องหน้าฉ่ำ สวยเกินมั้ง
กินให้หมดนะ
หมดไหม
อ่า แล้วก็นี่แหละค่ะ เป็นวันเบาๆ วันสบายๆของพี่หลิงเนาะ ก่อนที่ปีหน้างานจะหนักกันตรุมๆเลย ตรุมๆเลยนะ ก็มาเนี่ยค่ะ ผ่อนคลายกันก่อน แล้วหลังจากนี้เป็นต้นไป พี่หลิงกับน้องออมก็คงต้องเตรียมรับมือกับงานที่ถาโถมเข้ามาเลย ปีหน้าเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มเนาะ ก็ล่าสุดพี่หลิงก็ออกมา ใช่ไหมกับเหล่าผองเพื่อนซีรีส์ Only You ว่าพูดถึงปีงูกันยังไงนะคะ เชื่อว่าหลายท่านได้ดูแล้ว แต่หลายท่านที่ยังไม่ได้ดูมาดูกันอีกครั้งค่ะว่าพี่หลิงพูดว่ายังไง
ยาวๆค่ะจะได้มัดใจเธอได้ งูแบบสูงยาวข่าวดีแบบปัจจุบัน
อยากเป็นหลิงหลิงมูจะได้ไปอยู่ในใจเธอ เฮ้เฮ้อยากเป็นหลิงหลิงมูจะได้ไปอยู่ในใจเธอ เฮ้เฮ้
อ่า พี่หลิงบอกว่าเป็นปียังไงนะ เป็นอะไรนะ หลิงหลิงงูเหรอ แต่ละคนให้งงว่าพี่หลิงพูดอะไรอ่ะ พี่หลิงชักจะเรื่อยเปื่อยโปยโปยโปยไปเป็นน้องออมอะไรหลิงหลิงงู คือจะให้มันสอดคล้องกับอยู่อะไรอย่างเงี้ยหรอ อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหลิงหลิงงูคืออะไร เดี๋ยวเจอตัวคงจะต้องมีการถามกันหน่อยว่าหลิงหลิงงูคืออะไร ส่วนน้องออมก็เน้นแต่งูยาวมัดใจเธอ ตั้งแต่งานอีเวนต์ครั้งนู้น น้องออมก็บอกจะไว้ผมยาวมัดใจ มัดใจใครก็ไม่รู้ล่ะ แต่พี่หลิงยืนอยู่ข้างๆอ่ะ ครั้งนี้ก็อีกแล้ว อะไรก็ยาวไว้ก่อนใช่ไหมคะน้องออม จะเป็นงูยาวๆเอาไว้มัดใจเธออะไรอ่ะ พี่น้องคู่นี้คืออะไรก้อนนะ ก็ให้งงๆนิดนึง แต่ก็โป๊ยโป๊ยโป๊ยไปเรื่อยอะค่ะ ถึงมันจะไม่ค่อยรู้เรื่องยังไง แต่ชาวด้อมเราก็พยายามจะรู้เรื่องให้ได้นะ อ่ะ คราวนี้มาถึงงานงานล่าสุดที่ประกาศออกมาแล้วนะคะ กับ Snack Paper ที่พี่หลิงของเราไป collab ด้วยนะ ก็ออกมาแล้วค่ะวันนี้ก็เป็นงานเซตอย่างนี้เลยนะ เรียกได้ว่าสวยงามมาก มา มาฟังพี่หลิงกันหน่อยว่าพี่หลิงพูดว่าอะไรเป็นภาษาจีนกันบ้างนะคะ
大家好，我是邝玲玲，这次很开心可以跟我的好朋友 Snack Paper 一起合作，推出了服装礼盒，也想通过这次的合作向大家传递一个很重要的信息，希望大家保持好奇，分享快乐，自由奔跑。
อ่า แล้วก็นี่แหละค่ะ พี่หลิงก็โพสต์ลงในเวปัวด้วย แล้วก็บอกด้วยนะ เป็นวิดีโอก็บอกว่า สวัสดีค่ะ ฉันหลิงหลิงควองนะคะ ก็เป็นการร่วมกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งกับเพื่อนเก่า Snack Paper ครั้งนี้เราก็จะมาร่วมมีงานโปรเจกต์กันนะ เออ ก็ขอให้ทุกท่านในวันปีใหม่มีความสุขอะไรก็ว่าไป คราวนี้พี่หลิงเขียนไว้ด้วยว่า ในช่วงเวลาที่ผ่านมา เรามักจะพูดกันว่าปีใหม่ที่กำลังจะมาถึง เหมือนผู้ชมกำลังรอเวลาที่จะเปิดม่านขึ้นอีกครั้งหนึ่ง แต่เมื่อหลิงหลิงมองย้อนกลับไปในปีสองสี่ และนึกถึงช่วงเวลาที่เต็มเปี่ยม หลิงพบว่าเวลาเป็นเหมือนการเปิดหน้าที่ว่างเปล่าทีละหน้า และรอยเท้าที่เราทิ้งเอาไว้เอง นั่นก็คือการเขียนที่เปลี่ยนกระดาษสีขาวนั้นให้เป็นเรื่องราวอย่างแท้จริงค่ะ คนลึกซึ้งนะ อ่า มาต่อค่ะ พี่หลิงบอกว่า ครั้งนี้เลยอยากจะใช้จังหวะการวิ่ง มาร่วมอวยพรปีใหม่ให้กับทุกคนค่ะ หลิงดีใจมากที่ได้เปิดตัว Snack Paper Always Wonder ในธีม Running to สองพันยี่สิบห้า กับเพื่อนเก่าที่ดีของหลิง Snack Paper และหลิงจะจัดงานวิดีโอออนไลน์แบบตัวต่อตัว เป็นครั้งแรกร่วมกัน หวังว่าของขวัญปีใหม่ที่ไม่เหมือนใครนี้ จะทำให้ทุกท่านมีพลัง และความรู้สึกของการวิ่งภายใต้แสงแดด ถ้าอย่างนั้นมาวิ่งกับหลิงสิคะ มุ่งหน้าไปสู่ทิศทางแห่งความรักในปี สองพันยี่สิบห้า ของเรากันค่ะ โอ้โห คือโพสต์ออกมาได้แบบ ความหมายลึกซึ้งเนาะ ความหมายลึกซึ้งนะคะ ก็เปรียบว่าเวลาเป็นกระดาษที่ว่างเปล่า และสิ่งต่างๆที่เราทำรอยเท้าที่เราทิ้งเอาไว้ก็คือการเขียนลงไปในหน้ากระดาษนั้นของเวลา ต้องคิดให้ลึกๆเลยนะ เออ ที่พี่หลิงโพสต์ โอ้โห ยังกะอ่านกวีอะไรอย่างนี้เลยเนาะ คราวนี้มาดู Snack Paper กันบ้างค่ะ Snack Paper Official เขาก็ เขาก็ประกาศออกมาอย่างนี้เลยนะ ตั้งแต่วินาทีแรกที่ทางเราได้เห็นรูปถ่ายการออกกำลังกายของหลิงหลิง ไปจนถึงการได้เห็นผู้คนที่ได้รับแรงบันดาลใจจากหลิงมากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อเป็นการแบ่งปันการออกกำลังกายในแต่ละวัน และการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวก ที่กำลังเบ่งบานในชีวิตของพวกเขาเหล่านั้น ความรักได้ถูกค้นพบ จากการแสดงออกที่สดใสและจับต้องได้มากที่สุด การวิ่ง การกระโดด การได้รู้สึกถึงจังหวะชีวิตอันทรงพลังในทุกจังหวะการเต้นของหัวใจ นี่คืออิสรภาพ นี่คือความมีชีวิตชีวา นอกจากนี้ยังเป็นสายสัมพันธ์ที่เราแบ่งปันกับคนอื่นๆ อีกนับไม่ถ้วน ที่ร่วมวิ่งเคียงข้างเรา ขณะที่เรากำลังยืนอยู่บนธรณีประตูของการก้าวข้ามไปสู่ปีใหม่ เรามาโอบรับจิตวิญญาณของการวิ่ง เพื่อก้าวเข้าไปสู่ปี สองพันยี่สิบห้า อย่างกล้าหาญด้วยกัน Snack Paper มีความยินดีที่จะจับมือกันอีกครั้งกับเพื่อนรักของเรา หลิงหลิงควอง ที่จะได้มาร่วมงานกับแบรนด์ Always Wonder ของหลิงหลิงเป็นครั้งแรก ในการนำเสนอชุดของขวัญแบรนด์ร่วมปีใหม่ ในธีมคือ Running to สองพันยี่สิบห้า เฉลิมฉลองการเคลื่อนไหวและความสุข Collection Snack Paper Always Wonder เปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันนี้เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา ที่มินิโปรแกรม WeChat ของเรา Snack Paper ใกล้ปีใหม่แล้ว เราขออวยพรให้ทุกท่านได้พบกับคนที่คุณรักบ่อยขึ้น และลึกซึ้งกันยิ่งขึ้น ด้วยความปรารถนาดีนี้ เราตื่นเต้นที่จะประกาศว่า เราจะจัดงาน หลิงหลิงควอง One on One ออนไลน์เป็นครั้งแรก เป็น fan video meeting and signing event ในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รายละเอียดการเข้าร่วม จะมีอยู่ในมินิโปรแกรม WeChat ของเรา ขอให้การเซอร์ไพรส์จากใจนี้เป็นการร่วมรำลึกถึงการเดินทางแห่งความรัก และความเป็นไปได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ดังนั้น เราอยากรู้อยากเห็นและอยากแบ่งปันความสุขและวิ่งไปพร้อมกับหลิงหลิงควองกันเถอะ ให้เราได้ขยับเขยื้อนร่างกาย และลิ้มรสคุกกี้ของ Snack Paper ทนุถนอมชีวิตและตัวเราเองด้วยรักสุดหัวใจ เราขอเป็นสักขีพยานในความเข้มแข็งของกันและกัน ตราบใดที่เราวิ่งต่อไป เราก็จะไปถึงจุดที่ความฝันพาเราไปเสมอ Snack Paper and หลิงหลิงควงนะคะอ่ะอันนี้ก็เป็นการประกาศอย่างเป็นทางการจาก Snack Paper ว่าจะมีงาน fan video นะคะ แล้วก็ Signing Event ครั้งแรกของ Snack Paper กับพี่หลิงนะ ในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมค่ะ เออ ก็ไม่รู้นะว่ารายละเอียดยังไง เพราะว่าต้องไปดูในโปรแกรม WeChat ของเขาเลย เดี๋ยวว่าถ้ามีความ ความอะไรอะความคืบหน้าเพิ่มเติมแล้วกัน เดี๋ยวจะเอามานะเอามาเอามาถ่ายทอดกันให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะก็เรียกได้ว่าอันนี้ก็ส่วนมากน่าจะเป็นแฟนคลับชาวจีนนั่นแหละค่ะที่นะจะได้เข้าร่วมอันนี้ จริงๆเขาไม่ได้จำกัดหรอกนะแต่แฟน inter fan ที่ไม่รู้ภาษาจีนก็อาจจะยากนิดนึงเพราะว่าเขาเขียนเป็นภาษาจีนภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยนะอืมนี่เขาบอกว่า แล้วก็สรุปสุดท้ายเขาก็ออกมาบอกแล้วนะเขาบอกว่าเสื้อยืดที่หลิงหลิงสวมใส่ก็คือเสื้อสีดำอันเนี้ยนะเป็นรุ่นการกุศลปีใหม่ของทาง Snack Paper กับ Always Wonder ไม่มีจำหน่ายไม่มีขายนะคะ สรุปไม่ต้องกังวลว่าใส่แล้วจะดูเป็นพนักงานขายคุกกี้หรือชานมไม่ต้องกลัวนะคะ เขาไม่ได้จำหน่ายค่ะนะ Snack Paper ร่วมกับหลิงหลิงควงจะบริจาค Sharing Cookie และเสื้อยืดการกุศลให้กับโรงเรียนที่ห่างไกล เพื่อเป็นของขวัญสำหรับปีใหม่และภาคเรียนที่กำลังจะมาถึงของเรา ขอขอบคุณจากใจจริงในความรักและการสนับสนุนอันแน่วแน่ของพวกท่าน ก็สรุปมาแล้วอาจจะมีคอลเลกชันพิเศษเป็นของขวัญปีใหม่เอามาจำหน่ายกัน แล้วก็เท่าที่อ่านมา Snack Paper บอกว่าผลกำไรบางส่วนจากที่ได้จำหน่ายเนี่ยก็จะแบ่งปันไปในงานการกุศลโดยเฉพาะโครงการเพื่อเด็กผู้หญิงนะคะ เขาได้ร่วมมือกับทางมูลนิธิของทางประเทศจีนเขาเพื่อเป็นการสนับสนุนให้การช่วยเหลือของใช้ที่จำเป็นสำหรับเด็กผู้หญิงที่เอเคยทำไปแล้วคลิปหนึ่งเพื่อมอบให้กับเหล่าเด็กสาวที่มีความจำเป็นต้องใช้ของพวกนี้เนอะในถิ่นทุรกันดารอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นการร่วมมือกันระหว่างนะ Snack Paper กับหลิงหลิงควง Always Wonder ก็คือทำอย่างเงี้ยมันได้ทั้งได้ทั้งเงินได้ทั้งกล่องได้ทั้งชื่อเสียงแล้วก็ได้รายได้ด้วยก็คือขายด้วยแล้วก็แบ่งรายได้ไปทำบุญบริจาคนะคะก็ปรบมือสิคะเป็นเรื่องราวดีๆนะเออก็เรียกได้ว่านี่แหละค่ะแล้วที่เอถึงได้บอกไงน้องออมต้องต้องเออน้องออมตอนนี้ก็ชักจะไม่ไหวแล้วเนอะร่างกายแต่ว่าถ้าไหวอะต้องได้ภาษาจีนแบบต้องน้องๆพี่หลิงเลยอะแล้วจะได้งานแบบพรีเซนเตอร์คนจีนอีกเยอะเลยจริงๆเขาอยากได้น้องออมเหมือนกันนะแต่ติดเรื่องของภาษาที่จะสื่อสารอะไรหลายๆอย่างนะเออเรื่องภาษาจีนเป็นอะไรที่สำคัญมากๆน้องออมจะไปได้ไกลกว่านี้อีกเยอะเลยจะตามรอยพี่หลิงไปเลยจริงๆนะก็จะมีงานแบรนด์ local ของทางจีนเขาก็จะมาจ้างแล้วโอ้โหตลาดจีนนะคะเป็นตลาดที่ใหญ่อะคุณนะคุณได้แค่กลุ่มหนึ่งของเขาคุณก็แบบวงกว้างแล้วอะเหมือนอย่างพี่หลิงที่กำลังทำอยู่ตอนนี้แต่ก็เหนือสิ่งอื่นใดนะคะก็คือน้องออมต้องสุขภาพมาก่อนต้องรักษาให้เนี่ยต้องรักษาตัวเองให้แข็งแรงก่อนนะเนาะน้องออมก็คงคิดว่าเอาหน่าเดี๋ยวกัดฟันเรียนให้จบโทก่อนไปทีละเรื่องแล้วหลังจากนั้นอาจจะค่อยมันเน้นจีนจริงๆจังๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ คือคุณเข้าใจป้าระยะเวลามันไม่คอยใครอ่ะตอนนี้มันเป็นจังหวะของน้องจริงๆในตลาดจีนก็หวังว่าพี่หลิงจะช่วยเลี้ยงกระแสไปก่อนนะ เออยังไงอ่ะปีหน้าที่ถึงเนี้ยยังไงอ่ะกระแสน้องเลี้ยงได้แน่นอนไปจนถึงสิ้นปีบอกแล้วไงคะเงื่อนไขตัวแปรที่สำคัญเลยคือเรื่อง Only You นะคะถ้าออกมาปังระเบิดระเบ้ออีกก็จะกินยาวข้ามปีไปอีกปีมะรืนปีมะรืนพูดกันถึงปีมะรืนแล้วใช่ค่ะงานนี้มองยาวเลยนะคะก็หวังว่าพี่หลิงแล้วก็ทีมงานไม่ว่าจะเป็นพี่นายคุณดิวเบื้องหลังทุกคนอ่ะอย่างคุณบุ๊กกี้เองเดี๋ยวนี้อ่ะก็มีชื่อจีนแล้วนะทางพี่สาวจีนเรียกคุณบุ๊กกี้ว่าอะไรรู้ว่า ซูเจียซูคำนี้แปลว่า book แปลว่าหนังสือเขาก็เรียกไปเลยว่าพี่หนังสือบุ๊กกี้ไงเออเขาเรียกซูเจียซูเจียอย่างนั้นถ้าคุณบุ๊กกี้มีไปเมืองจีนอ่ะแล้วถ้าใครเรียกว่าซูเจียซูเจียนั่นหมายถึงคุณบุ๊กกี้นะ เออเหมือนน้องออมตอนแรกๆอ่ะใช่ไหมน้องออมก็จะงงๆอะไรอ่ะเสี่ยวจินเหมาเอ้าฉันหรออะไรอย่างเงี้ยต่อไปนะคุณบุ๊กกี้ก็มีแล้วนะซูเจีย เออนะก็ให้รู้กันไว้เอก็อะไรเขาว่าใครคือซูเจียคนจีนเขายังงงซูเจียก็บุ๊กกี้ไงคุณบุ๊กกี้ไงเพราะว่าคุณบุ๊กกี้เนี่ยหน้าตาก็ค่อนข้างจะถูกใจแม่จีนด้วยแล้วแล้วในช่วงที่น้องออมเข้าโรงพยาบาลนะคุณบุ๊กกี้ก็มาอัพโซเชียลให้รัวๆว่าพี่หลิงไปเยี่ยมอย่างง้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยยิ่งชื่อกระหึ่มขึ้นมาก็บอกแล้วค่ะงานนี้นะเหล่าบริวารน้องหลิงน้องออมก็พลอยจับมือกันดังไปด้วยนะจริงๆทีมงานเบื้องลงเบื้องหลังอย่างช่างแต่งหน้าน้องออมอะไรอย่างเงี้ยที่เริ่มโพสต์เกี่ยวกับขอบคุณ thank you สองพันยี่สิบสี่ลาทีปีเก่าอะไรอย่างเงี้ยก็ประมวลเหตุการณ์ก็คือทุกคนเนี่ยปีที่ผ่านมาถือว่าเป็นปีทองของทุกคนเหมือนได้ on tour ไปทั่วเอเชียกับน้องหลิงน้องออมติดสอยห้อยตามกันไปทุกที่พี่สาวจีนก็เลี้ยงกันกระหน่ำไม่ใช่แค่จีนนะไปประเทศอื่นเขาก็เลี้ยงทีมงานกันทุกคนอ่ะก็อิ่มหมีพีมันกันไปตามๆกันแล้วก็ได้เหมือน on tour เหมือนได้ทำงานด้วยไปเที่ยวด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เรียกได้ว่าเป็นปีทองของทุกคนที่เป็นทีมงานและเหล่าบริวารจริงๆจริงๆนะคะก็อ่ะเป็นอะไรที่น่าจับตามองกันไปอีกปีหนึ่งเรียกได้ว่ามองกันข้ามปีไปแล้วนะเอมองไปถึงปีมะรืนแล้วนะแต่ตัวแปรอยู่ที่ Only You ทีนี้อ่ะพี่สาวจีนมีความเคลื่อนไหวว่าไงเนื่องจากรองงานอีเวนต์ต่างๆของน้องงานเขาดาวนะก็เลยเออก็ขุดกันไปพลางๆพอดีว่าเมื่อวานที่พี่หลิงไปหาพี่จันจิ แล้วใส่นาฬิกาเยเกอร์ที่เขาให้เป็นของขวัญในงานแฟนมิตมาเก๊าแล้วแบบภาคภูมิใจมากพี่สาวจีนก็เอามาโพสต์นะบอกว่า คือจะว่าไปนะเธอ มันมีเบื้องลึกเบื้องหลังนะของการได้มาของของขวัญของที่ให้พี่หลิงกับน้องออมเนี่ยคือเขาให้ให้นาฬิกาเยเกอร์เนี่ยทั้งพี่หลิงกับน้องออมนะได้กันไปคนละเรือนแล้วเป็นนาฬิกาที่แบบสุดหรูอะ ใช่ไหมสุดหรูเลยยิ่งกว่าโรเล็กใช่ไหมถ้าใครอยู่ในแวดวงนาฬิกาแวดวงแฟชั่นก็จะรู้แบรนด์นี้นะคะอ่ะพี่สาวจีนโพสต์ว่าไงมาดูกันนะเขาเออพี่สาวจีนบอกว่าหลังจากผ่านไปสามเดือนก็คือเขาให้ไปประมาณเดือนเก้างานแฟนมีตที่มาเก๊าครั้งแรก บ้านบ้านหลิงออม บ้านคู่ที่เมืองจีนบอกว่ารู้สึกตื่นเต้นที่จะมาแบ่งปันแชร์เรื่องราวแรงบันดาลใจเบื้องหลัง การเลือกนาฬิกาเยเกอร์สองเรือนนี้ให้กับหลิงออม ตอนที่เลือกอ่ะคือช่วงสัมภาษณ์เจาะลึกในรายการ Share to Share ของเอ่อถ้าเอจะไม่ผิด Standard หรือเปล่าคะ The Standard ทางบ้านคู่จีนเนี่ยหวังว่า พวกเขาอ่ะก็คือทางบ้านคู่เองเหล่า เอฟ ซี เมืองจีนจะได้สามารถติดตามน้องหลิงน้องออมไปได้นานแสนนาน ก็เลยเลือกดีไซน์นาฬิกาที่เพชรเต็มเลยนะ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความรักและความเป็นเพื่อนที่จะไม่มีวันเปลี่ยนแปลง บ้านคู่จีนเชื่อมาโดยตลอดว่าของขวัญสำหรับคู่รัก ไม่จำเป็นต้องมีลักษณะเหมือนกันทุกประการ การกระทำอย่างรอบคอบของคู่รักที่จะมอบของขวัญให้กับหลิงออมทำให้ พวกเขามีความหมายของการเป็นคู่รัก ก็คืออ้าวแสดงว่าบ้านคู่จีนตั้งแต่เดือนเก้าก็พยายามจะมอบนาฬิกาเนี้ยเป็นสื่อถึงนาฬิกาคู่รักนะคุณ เขาดูออกตั้งแต่เดือนเก้าแล้วอะเขาบอกนาฬิกาที่เลือกให้น้องออมเนี่ยมาจากคอลเลกชัน ขออภัยถ้าอ่านผิดนะเลนเดโว หน้าปัดจะเปลี่ยนไปตามกาลเวลา จำลองการเปลี่ยนแปลงของพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกในระหว่างวัน จะเพิ่มขึ้นบนหน้าปัด คือตอนกลางวันมันก็จะเป็นหน้าปัดมันจะเป็นพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ และในเวลากลางคืนก็จะเป็นพระจันทร์ขึ้นมา คอลเลกชันนี้เป็นสัญลักษณ์ของการพบกันอันแสนโรแมนติกระหว่างผู้หญิงกับกาลเวลา ถือเป็นความหวังของเราที่น้องออมจะสวมใส่มัน เมื่อได้ไปเจอกับคนพิเศษที่น้องออมอยากจะเจอ นะคะ ส่วนนาฬิกาที่มอบให้กับน้องหลิงมาจากคอลเลกชันเลเวโซ ที่รวบรวมความงดงามของธรรมชาติ และการเปลี่ยนแปลงที่หลากหลายของชีวิต การพลิกอย่างนุ่มนวลเผยให้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่ราบรื่นระหว่างกลางวันและกลางคืน ปรับให้เข้ากับสถานการณ์ที่หลากหลายได้อย่างง่ายดาย แสดงถึงภูมิปัญญาและความสง่างามของการสลับไปมาระหว่างบทบาทต่างๆ อย่างเป็นอิสระ การพลิกแต่ละครั้งจะให้ความรู้สึกเหมือนเปิดบทใหม่ สะท้อนการแสวงหาความเป็นไปได้อันไม่มีที่สิ้นสุดในชีวิตซึ่งเหมาะกับหลิงหลิงมากจริงๆ ถ้าให้เอคาดเดาใครรู้มาบอกหน่อยได้นะ นาฬิกาของพี่หลิงคงจะพลิกพลิกได้อะนะ ก็คือมันมีลูกเล่นอะไม่ใช่ธรรมดา เออ เขาบอกว่าเราเซอร์ไพรส์มาก กับ ความลึกลับแห่งโชคชะตาอีกด้วย นาฬิกาเยเกอร์ทั้งสองเรือนที่เราเลือกนั้นมันเข้ากันได้อย่างลงตัวกับ ซีรีส์ Only You บอดี้การ์ดของเราตะวันกับซุปตาไอล่าซึ่งแทนด้วยดวงจันทร์ อยู่ดีๆเขาบอกเขาไม่รู้เรื่องมาก่อน แต่อยู่ดีมันมันเซอร์ไพรส์มากที่นาฬิกาที่เขาเลือกเป็นของขวัญมันดันมาเข้ากับเรื่อง Only You อ่ะที่เป็นตะวันกับน้องไอร่าไอร่าแปลว่าดวงจันทร์ เขารู้สึกเซอร์ไพรส์อ่ะโดยไม่ได้ตั้งใจอ่ะนะรู้สึกราวกับว่าโชคชะตาได้ผูกมัดหลิงออม และบ้านคู่จีนเข้าด้วยกันอย่างแน่นหนา ราวกับว่าการเผชิญหน้าทุกครั้งถูกกำหนดไว้ล่วงหน้าแล้ว ในแม่น้ำอันกว้างใหญ่แห่งกาลเวลา เรื่องราวของเรากับหลิงออมเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น โอ้โห เขาเขียนไว้เมื่อคืนนะ เออ ลึกซึ้งนะ ลึกซึ้งนะ คือเขาก็ยังประหลาดใจกับของขวัญที่เขาเลือก เขาไม่นึกว่ามันจะแบบ มันจะไปลงล็อกลงตัวกับซีรีส์เรื่องที่สองของน้องอ่ะ เขาก็นึกว่าเฮ้ย มันเป็นโชคชะตา มันเป็น destiny อะไรอย่างเงี้ย นะ แล้วก็ to be continue ค่ะ อันนี้แค่เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น ยังมี อี พี ต่อๆไปให้ได้ติดตาม นะ ก็เอาอย่างนี้แล้วกันก็ ร่วมลุ้นระทึกไปกับ เส้นทางการเดิน ทางของน้องหลิงน้องออม ควบคู่ไปกับความรักของเราหลังบ้าน ทั้งไทยทั้งเทศที่แบบจับมือกันให้แน่นๆก้าวเดินกันต่อไปนะคะ ปีหน้าบอกแล้วค่ะ เป็นปีที่มันมากๆ มันเติม S ด้วยมันจริงๆ มาคอยจับตาดูกันให้ดีว่าน้องจะมีอะไรแค่เปิดประเดิมมานะ อันนี้วันสิ้นปีก็ เนี่ยมีงานเดือนมกรามาจ่อแล้วนะ เดี๋ยวมารอดูกันมันยังมีมาเรื่อยๆ เป็นปีที่มันและน่าจับตามองขอฟันธงอย่างนี้เลยค่ะเอาล่ะสำหรับคลิปนี้จบลงตรงนี้นะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ อิ่มเอมเปรมปรีกินข้าวให้อิ่มๆ แล้วคืนนี้ไปลุยกันมันๆเลยกับงานเขาดาวสองที่ น้องหลิงน้องออมนะ ที่วันแบงคอกและจบที่เซ็นทรัลเวิลด์ เห็นบางคนบอกว่าจริงๆ ไอคอนสยามก็นัดมาด้วยใช่ไหมแต่ไม่ไหวแล้วจริงๆ คุณดิวบอกไม่ไหวแล้วจริงๆ มันคิวแน่นคือ ก็อยากจะแบ่ง part ไปนะ ถ้าน้องหลิงน้องเออเออน้องหลิงน้องเอยน้องหลิงน้องออมเนี่ยเป็นหมีเนยก็คงจะทำได้ เพราะหมีเนยข้างในอ่ะเป็นใครก็ไม่รู้อาจจะแบ่ง part ไปได้ทุกงานเลย ไอคอนสยามก็ไปได้วันแบงคอกก็ไปได้ จะเซ็นทรัลเวิลด์จะไปงานเขาดาวเชียงใหม่ยังไปได้เลยแบ่งภาคไปได้เลย แต่นี่ไม่ใช่ไงหลิงออมไม่ใช่หมีเนยใช่ไหม ก็เลยแบ่งภาคไปได้สุดแล้วค่ะ คืนเดียวสองงานคือสุดแล้วของน้องนะเอาล่ะเป็นอะไรที่น่าจับตามองกันใครมีคอมเมนต์ความคิดเห็นว่ายังไงก็มาร่วมแสดงกันได้เลยที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ